สาคูนำออกจากช่องฟรีซนะคะ ตอนนี้ป้าดวงนำมาตั้งไว้ให้เขาคลายตัวสักครู่แล้วค่ะ แล้วก็จะนำไปนึ่ง เดือดแล้วนะจ๊ะ วางลงเลยจ้า วันนี้จะนึ่งสัก 20 นาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร มาเปิดดูช่วงนาทีที่ 10 นะคะทุกคน วันนี้ป้าดวงกะว่าจะนึ่งสัก 20 นาที ก็โอเคนะคะ เขาก็ยังไม่ใสทั้งหมด รออีกนิดนึงค่ะ หลังจากยกลงจากเตาแล้วนะคะ ป้าดวงก็มาทาน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็ปิดไว้สักครู่ หน้าตาของสาคูที่เราแช่ฟรีซไว้ แล้วนำมานึ่ง 20 นาทีก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวใหญ่ป้าดวงจะปั้นหนานิดนึงนะคะ ก็เลยดูไม่ฉ่ำไม่ใสเท่าไหร่ แต่ตัวเล็กนี่คือปั้นบาง แล้วสวยมากค่ะทุกคน นี่ไม่มีปัญหาเรื่องการแตกนะคะสำหรับสาคูแช่ฟรีซ